บ่มีนาสวนในเสาแต่โยยอพวกพี่น้องทำนาทำให้ผู้รถไถแต่งเตรียมหน้าเขาแต่งเตรียมคนเตรียมกระนำทาลีไหลเทไว้ไพ่นำเล่นสู่ดินลงมือ เอาบุญบังไฟปีนี้ผู้สาวงามดีออกมาบอลลำละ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 โยกย้ายไปกับของแทนเจ้าย่านเนินสวยงามโสภาถึงเวลาเอาบังไฟพวกพ่อแม่ออกมาพบรำเสียงกลองตีขึ้นนำนำเสียงกลองตีขึ้นนำนำสาวบ่าวงามแห่บุญบ้างไฟ เนี่ยน้องสาวยามยำใหญ่ไทยเมืองน้องพี่บุญบังไฟเมื่อนี้ดีแท้มวนยินกินกาฟ้าสายฝนมันฝนควรจะจุดบังไฟด้วยไปหาเจ้าเหงาในเบือนเดือดส่วนก้อนใหญ่เหงาในเบือนเดือดส่วนก้อนใหญ่ลมแคบคนไทยฝนไหลส่งมาลูกหลานด่าทำให้หน้าสวนบริวารดาดีจุดไฟถวยเจ้า
สวัสดีครับ วันนี้มาที่ บ้านหนองผักแว่นนะครับตำบลโพธิ์ทอง อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้จะมีงานประเพณีบุญบั้งไฟ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เป็นวันแห่นะครับ พรุ่งนี้เป็นวันจุด
โอ้โห
สาวยโสยืนโหยืนโห เห็นพี่น้องส่วนจากความเธอ ใจสะเทือนแล้วมีบอก ลมหัวดวงเดใจนา ฟ้าสะเทือนเหนือกาสวนแท้ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยพ่อตะบุญเดือนหกวสันตฤดูบุญบังไฟไทยโลกลุมเอาบุญบังไฟมีตะมวนแต่เสือนเจ้าน้องพักแวนเฮาจะมีตะมวนแต่เสือนพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อพี่น้องมวนเสือนขนาดไหนเบิ่งเอาเบิ่งเอา
ครับสวัสดีนะพี่น้องครับนี่คือความสวยงามนะครับความเพียบพร้อมของนักล่ำโมที่สิบนะครับ
นี่ล่ะพี่น้องบ้านน้องพักแวนเขาเอ้ยบัดนี้ถึงยามกาวหอดสิวหอดคืนเพลงเก่าอักเอาอาพี่น้องจุ่มลูกหลานที่ก้าวล่าอย่าสิลืมลูกหลาปีหน้าฟ้าไหมพวกลูกหลานบ้านสันติสุขคงสิทธิ์สิมายามสิมายอดสิมาฟอนสวยแหนเจ้าบ้านน้องพักแวนอีกพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยลาแล้วลาแล้วลาแล้ว สำหรับขบวนฟ้อนบั้งไฟ บ้านสันติสุขหมู่สิบบ่มีอย่างที่ฝากต้อนพี่น้องนอกจากคำว่าขอบคุณและสวัสดี
ครับขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับนักฟ้อนนางรำของหมู่ที่สิบนะครับปีนี้ก็จัดใหญ่จัดเต็มนะครับ ครับขณะนี้ทางประธานเพิ่นก็มาฮอดแล้วนะครับก็คงจะมอบหน้าที่ให้ผู้ใหญ่สมพรนะครับเป็นผู้ดำเนินการต่อนะครับ
ครับ อ่า ตอนนี้ขบวนของหมู่ที่สี่กำลังทำการแสดงจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่าสำหรับหมู่ที่สี่เข้ากับตั้งแถวเลยนะครับตั้งแถวเลยนะครับสำหรับขบวนของหมู่ที่สิบสี่นะครับ
ค่ะนางฝ่ายหมู่สิบสี่ของเฮาออกมาตั้งหน้าได้เลยเด้อลูกเด้อ
ครับ ในโอกาสนี้นะครับก็ขอ ต้อนรับนะครับว่าที่สสนะครับโอ้น้อยกัญจพรวงเวไนนะครับผู้มีตาไห่เนาะพี่น้อง ผู้ที่มีตาไห่นะครับ ครับในโอกาสนี้นะครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับขอเรียนเชิญท่านโอ้น้อยนะครับว่าที่สสของพี่น้องเขตสี่ของเขานะครับกัญจพรวงในพบปะพี่น้องชาวบ้านหนองแวงเขาเสียงสวดๆให้เพื่อนนะครับ
ค่ะกราบสวัสดีนะคะพี่น้องชาวบ้านหนองผักแวนนะคะกราบสวัสดีท่านผู้นำท้องที่นะคะผู้นำท้องถิ่นนะคะและก็แขกผู้มีเกียรติทุกนะคะหน่วยงานที่มาในมื้อนี้โอ้ยเห็นงานแล้วอลังการอีหลีค่ะพี่น้องนะคะตำบลโพทองนะคะทุกหมู่บ้านนะคะสุดยอดอีหลีนะคะนี่ก็คงจะเป็นหนองผักแวนนะคะเป็นจุดสุดท้ายนะคะของตำบลโพทองนะคะบัวน้อยหนาไผตบมือให้หนองผักแวนนะคะ
สูงขึ้นทันที
ยิ่งใหญ่นะคะยิ่งใหญ่อีหลีทั้งขบวนแห่และก็ทั้งบั้งไฟสมว่ามักบั้งไฟของแท้เป็นว่าจูดสองมือผุดเป็นว่านะคะจูดสองมือมีอยู่ใสมีที่หนองผักแว่นเท่านั้นค่ะ สุดยอดอีหลีค่ะโอกระไดเอามารวมสมทบน้ำอยู่น้ำสองบังแม่นบอแต่พี่สมพรนะคะ ไผสีไล่ไผกระซังนะคะเฮ้ามาไล่กับไฟโอหน่อยกับพ่อแม่นบอกอ่ะ <laughs> สุดท้ายนี้นะคะกะต้องกราบขอบพระคุณทั้งผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นนะคะที่ได้ให้เกียรติโอได้มาร่วมงานในมื้อนี้ได้ข่าวว่าขบวนแห่นี่ซ้อมฟ้อนซุมือฝนสิตกฟ้าสิห้องกันอุ้ยซ้อมซุมือขยันขันแข็งดีตะนายนะคะ ทั้งหมดเป็น สี่ขบวนแม่นว่าพี่หน่อยนะคะโอขอมอบปัจจัยสมทบขบวนแห่ขบวนละ สองพัน บาทสี่ขบวนค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะการสุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องนะคะมีความสุขนะคะสนุกสนานนะคะไม่ว่าจะเป็นขบวนแห่ไม่ว่าจะเป็นมือจูดก็ขอให้นะคะปลอดภัยนะคะสงบปลอดภัยแล้วก็มีแต่ความสุขนะคะผู้ใดมาเที่ยวงานนะคะก็ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยสุขผู้สุขคนเด้อค่ะโอ้น้อยสุขผู้สุขคนก็กราบขอบพระคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ
ครับส่วนตัวในขั้นโอ้น้อยนะครับกัญจพรวงเวนในนะครับที่มอบให้นะครับขบวนนั่งล่ำของเขาสี่ขบวน แปดพัน บาท เมื่อกี้นะครับเพิ่นว่าที่ให้จักหาพันพ่อบอพุญญาบาลเพิ่นว่าบ่พ่อดอก ปันกันยากนะ ขออีกสามพันเป็นแปดพันนะครับ ส่วนตัวในพอดีทิ้งนะพี่น้องเนาะมืออื่นมีกับไฟให้เพิ่น
ขอบคุณค่ะ
สองบังนะครับมือยี่สองยี่สามจุดสองมือของเพิ่นนะครับ ผู้ใดมักไล่มาฝากเงินเพิ่นล้วนนะครับมืออื่นติดเทือนเพิ่นมาเป็นประธานจุดบังไฟแสนของเพิ่นเนาะนะครับนี่คือการจะพรวงไว้ในนะครับรับใส่พี่น้องคือเก่าแม่นที่บริเป็นสส แต่ทำหน้าที่ดูแลพี่น้องคือเก่านะครับ อ่ะนั่น